ep.2 ใครยังไม่ได้ดู ep.1 ไปดูก่อนได้ นี่ส้ม วันเนี้ยตอนดึกอะ่ะ เธอเป็นเวรนะ ได้ได้เดี๋ยวฉันมาเข้าเวรก็แล้วกัน ยังไม่รู้ตัว เอ โรงพยาบาลของเราไม่มีคนมา คนไข้คะ คนไข้ อ้าวเฮ้ย ที่นี่มันที่โรงพยาบาลนี่ ใช่ค่ะ พอดีว่าคนไข้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ บาดเจ็บนิดหน่อยแต่ก็รอดมาได้ งั้นเหรอครับ ใช่ค่ะ งั้นช่วงนี้คนไข้ก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ เดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินให้ค่ะ ครับ โอ้พยาบาลทำไมสวยจังวะ ดูสิ อืมทำไมสวยอย่างนี้วะ ฉันเริ่มคลั่งรักพยาบาลคนนี้แล้ว โอ้กับข้าวมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ครับ หืม น่ากินจังว่ะ หืม มีแกงอันนี้ด้วย เดี๋ยวเทแกงลงไปก่อน หืม แกงเข้มข้นจังวะ กิน หืม หืม เติมแกงเพิ่มอีก หืม อร่อยมากเลย กินให้หมดเลยดีกว่า กินเสร็จก็พักผ่อนสักหน่อย ฮ่ากินเสร็จยังเนี่ย นี่ไงกินเสร็จแล้วหมดเกลี้ยงเลย เก็บจานก่อน พาคนไข้ไปสูดอากาศนิดหน่อยก็คงจะดี ฮึมคนไข้คะ ตื่นไปสูดอากาศเร็วค่ะ ไปค่ะ บอกเลยว่าลมเย็นฉ่ำมาก งั้นเหรอครับ คุณพยาบาลสุดสวย แหม นายก็ปากหวานเกินไป ฉันก็เขินเป็นนะ อ่ะ ขอโทษนะครับ โห ลมเย็นสบายมากเลยครับ แน่นอนค่ะ แน่นอน เดี๋ยวฉันจะพาไปสูดอากาศเยอะๆนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงเหมือนฉันไง อ๋อ แสดงว่าคุณพยาบาลนี่แข็งแรงมากเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วค่ะ โอเค สูดเยอะๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ ดีไหม ดีมากเลยครับ ผมชอบ สูดอีกไหมคะ เอาอีกครับ โอเคดี บริหารปอดด้วย ดีมากเลยครับ ผมชอบ งั้นเอาอีกไหมล่ะคะ เออไม่เป็นไรแล้วครับ อ้าว ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบสิครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสูดเองก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคุณจะไปสูดอ่ะ คุณเรียกฉันได้เสมอนะ เดี๋ยวฉันพาไปสูดนะคะ จริงๆผมไม่ต้องนั่งรถเข็นก็ได้นะครับ ผมเดินได้ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ คุณประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ขาไม่ได้หักแต่ขาคุณมีแผลกลัวว่าถ้าเดินแล้วฉันเย็บแผลแล้วเดินแล้วแผลที่ขามันจะฉีกอะค่ะ คุณต้องระวังตัวมากๆนะคะ อ๋อ งั้นก็ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ คุณพยาบาล ค่ะ คุณนอนนะ ณ ตอนเที่ยงคืน โอ้ย อยากเข้าห้องน้ำว่ะ เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เฮ้ย อะไรน่ะ นั่นมันส้มนี่ พยาบาลส้มนี่ พยาบาลส้มมาทำอะไรดึกดื่น เขาอยู่เวรหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย เอ่อ เอ่อ อะไรวะ เฮ้ย ส้ม นี่แก ฮึ แกใช่ไหม ฉันเกลียดแก อย่าทำอะไรผมเลย ผมขอโทษ ขอโทษอะไร ขอโทษจริงๆ แล้วนายจะมาขอโทษอะไร ผมขอโทษ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาส่วนตัวของคุณ มันสายไปแล้วแหละ มันใช่เวลาขอโทษตอนนี้ไหมเนี่ย ฮะ มันใช่เวลาไหม ใช่ไหม พูด ใช่ไหม มมมไม่ ไม่เหรอ ไม่แล้วไง ฮะ ไม่แล้วไง ไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อีส้ม นี่แน่ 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 ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าอีส้ม นี่แน่ รีบไปแจ้งตำรวจ โอ้ย รีบไปแจ้งตำรวจ โอ้ ไปแจ้งตำรวจ เออ ไปแจ้งตำรวจ เราต้องไปแจ้งตำรวจ ตายแล้ว โรงพยาบาลเถื่อน โรงพยาบาลบ้าอะไรวะเนี่ย คุณตำรวจครับ พอดีว่าโรงพยาบาลตรงข้ามอะครับ มีคนบ้าครับ ว่าไงนะคะ คือพยาบาลเขาบ้าครับ คือแบบเขาตอนกลางคืนนะครับ เขามาวิ่งไล่
เราใช้
คนนะครับ ไหนครับ พาฉันไปดูหน่อย นี่ครับ ตามผมมานะครับ เดี๋ยวฉันขอไปเอาคนข้างในด้วยได้ไหม ได้ครับ
เนี่ยต้องเอาตัวใหญ่ๆมาก่อน
ไปไปไหนพาผมไปดูหน่อย ได้ครับ พาฉันไปดูด้วย ครับ ผมก็จะพาทั้งสองคนไปนี่แหละ
แต่เครื่องชินจังอยู่ไหน
เดี๋ยวผมพาไปนะครับ
ว่าแต่เครื่องชินจัง
ว้ายตายโรงพยาบาลเถื่อน อ้าวเขาวิ่งหนีอะไรอ่ะ ก็วิ่งหนีโรงพยาบาลนี่แหละครับ เออ ไปกันไปไปไปเออ เดี๋ยว ได้ได้ได้ตามผมมานะ ไปไปไป นี่ครับ คนนั้นครับ คนนี้แหละครับ ไปไป คุณจับเขาเลย อะไรเนี่ย เฮ้ย คุณส้ม ส้ม
ตกก่อน
ส้ม
ตกก่อน
ถอยไปเลยคุณตำรวจ ผมบอกให้จับ ผมไม่ได้ให้ฆ่า ส้ม ส้ม
โคตรยาก
เฮ้ย ไม่นะส้ม
มันจะขยับวะเออขยับแล้ว
ส้ม ตื่นสิส้ม ส้มตื่น ส้ม ตื่นได้แล้ว ออกไปเลยนะ ส้ม คุณส้ม
เออ
ไม่นะ คุณตำรวจ
อ่ะ ลงมาแล้ว ตัวนั้นหาย
ส้ม
ตัวที่มันจะเอาหาย
ส้ม
ตรงนี้
ไม่นะส้ม
แต่มันหมดอายุไปแล้วมั้ง
คุณส้ม ผมขอโทษ ส้ม พี่ขอโทษ ไม่นะ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมมัน
คุณตำรวจ ผมบอกให้จับ ผมไม่ได้ให้
ไม่ขึ้นมา
คุณตำรวจ ส้ม
ติดอยู่ในน้ำ
คุณตำรวจ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องพยาบาลบ้าค่ะ โอเค บ๊ายบาย